วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของ Palantir กันครับ บริษัทที่กำลังก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นแถวหน้าในวงการเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ซึ่งการเดินทางของพวกเขาน่าสนใจมาก ๆ โดยเฉพาะเมื่อมองผ่านมุมของสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ และดีลความร่วมมือที่อาจจะเปลี่ยนโลกไปเลยก็ได้ เริ่มกันด้วยคำพูดนี้เลยครับ ถ้ามัน work มันก็ไม่แพง เป็นคำพูดจากนักวิเคราะห์ของ Bank of America ที่พูดถึง Palantir นะครับ คือมันเป็นประโยคที่เรียบง่ายมาก แต่ลึกซึ้งสุดๆ มันบอกเราว่ามูลค่าที่แท้จริงของเทคโนโลยีเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ป้ายราคา แต่อยู่ที่ผลลัพธ์ของมันต่างหาก แล้วเบื้องหลังคำพูดเท่ๆ เมื่อกี้ก็คือตัวเลขนี้แหละครับ 215 ดอลลาร์ นี่คือราคาเป้าหมายใหม่ที่ Bank of America เขาให้กับหุ้นของ Palantir เลยนะครับ ถือว่าเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ที่ส่งสัญญาณบวกไปทั่วทั้งตลาดเลยทีเดียว เอาละครับ งั้นเรามาลงลึกกันดีกว่าว่าทำไมจู่ๆ Bank of America ถึงกล้าออกมาเดิมพันกับ Palantir ขนาดนี้ การปรับราคาเป้าหมายครั้งนี้มันบอกอะไรกับเรา แล้วมันสำคัญกับอนาคตของ Palantir ยังไง คือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า Bank of America หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า BOA เนี่ยเขาไม่ใช่โบรกเกอร์ธรรมดาทั่วไป แต่เป็นหนึ่งในสถาบันการเงินที่ใหญ่และมีอิทธิพลมากที่สุดในโลกเลยนะครับ ดังนั้นเวลาที่ BOA ออกบทวิเคราะห์อะไรมาสักชิ้นหนึ่งเนี่ย นักลงทุนทั่วโลกจะหันมาฟังกันหมด การที่เขาออกมาอัปเกรด Palantir มันก็เลยเหมือนเป็นการตอกย้ำความเชื่อมั่นจากผู้เล่นรายใหญ่สุดๆ นั่นเองครับ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้โบเฟ่เขามั่นใจขนาดนั้น ก็มีหลายเหตุผลเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นโมเมนตัมการเติบโตที่เห็นได้ชัด หรือความต้องการเทคโนโลยีด้านการรบที่มันพุ่งสูงขึ้นทั่วโลก แต่ที่เด็ดที่สุดที่เขาเรียกว่าเป็นสูตรลับเลยก็คือ สถาปัตยกรรม ontology ของ Palantir นี่แหละครับ ลองนึกภาพว่ามันเป็นเหมือนสมองกลที่เชื่อมข้อมูลที่กระจัดกระจายมหาศาลขององค์กรเข้าด้วยกัน แล้วก็มีทีมวิศวกรที่ไปฝังตัวทำงานกับลูกค้าเลย คือมันเป็นจุดแข็งที่คู่แข่งลอกเลียนแบบได้ยากมากๆครับ ทีนี้แค่พูดอย่างเดียวอาจจะยังไม่เห็นภาพ เรามาดูหลักฐานจริง ๆ ที่มายืนยันบทวิเคราะห์ของโบฟากันดีกว่าครับ มาดูดีลใหญ่ ๆ ที่ Palantir เข้าไปคว้ามาจากภาครัฐกันเลย ดูตัวเลขนี้สิครับ 1,000 ล้านดอลลาร์ ย้ำว่าดอลลาร์นะครับ นี่คือมูลค่าสัญญาล่าสุดที่ Palantir ได้จากกระทรวงกลาโหมของอังกฤษ เป็นโครงการยาว 5 ปีเลยทีเดียว ตัวเลขมหาศาลขนาดนี้ แต่มันมีความหมายมากกว่าแค่เรื่องเงินนะครับ ความสำคัญของมันก็คือนี่เป็นครั้งแรกเลยครับ ที่ Palantir ได้สัญญาระดับพันล้านดอลลาร์นอกบ้านตัวเอง มันคือการประกาศให้โลกรู้เลยว่า เฮ้ย เทคโนโลยีของเขาเนี่ยไม่ได้เจ๋งแค่ในอเมริกาแล้วนะ แต่ได้รับการยอมรับในระดับโลกและกำลังขยายฐานออกไปทั่วเลย กลับมาดูที่อเมริกากันบ้าง 8 เท่าครับ นี่คืออัตราการเติบโตของการใช้งานระบบ Maven Smart System ของเขาในภาครัฐ ซึ่งตัวเลขนี้แค่นับตั้งแต่ต้นปี 2024 เท่านั้นเองนะครับ ระบบนี้มันเป็น AI ที่ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลข่าวกรองแบบเรียลไทม์ คือโตเร็วขนาดนี้มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าความต้องการมันพุ่งสูงขึ้นแบบของจริง แล้วมันก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับ นอกจากอเมริกาอังกฤษแล้วเนี่ย องค์กรความร่วมมือทางการทหารที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างนาโตก็ยังเลือกใช้ระบบเมเว่นด้วยเหมือนกัน เพื่ออะไร ก็เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านข่าวกรอง การตัดสินใจต่างๆ ซึ่งการที่นาโตเลือกใช้นี่แหละครับ คือการการันตีคุณภาพระดับสูงสุดแล้ว พอเห็นดีลใหญ่ๆ กับการเติบโตแบบนี้ BofA เขาก็เลยปรับตัวเลขคาดการณ์เลยครับ จากเดิมที่คาดว่าจะโตเฉลี่ยปีละ 27%ก็ปรับขึ้นเป็น 30%แล้วก็มองไปไกลถึงปี 2030 เลยนะว่า รายได้เฉพาะจากภาครัฐอย่างเดียวเนี่ยจะพุ่งไปเกิน 8,000 ล้านดอลลาร์ โอ้โห อนาคตสดใสมากๆ แต่เรื่องราวของ Palantir มันยังไม่จบแค่ภาครัฐนะครับ ตอนนี้พวกเขากำลังขยายอิทธิพลเข้าไปในภาคอุตสาหกรรมกลาโหมด้วย แล้วก็ไปจับมือกับยักษ์ใหญ่ระดับโลกเลย ซึ่งเราจะมาดูกันในส่วนนี้แหละครับ ยักษ์ใหญ่ที่ว่าก็คือ Boeing ครับ ส่วนอีกฝั่งก็คือ Palantir คือ 2 เจ้านี้เป็นสุดยอดในทางของตัวเองเลยนะ Boeing นี่คือเจ้าพ่อด้านการผลิตเครื่องบิน อาวุธ ยานอวกาศ ส่วน Palantir ก็คือเจ้าแห่งซอฟต์แวร์และ AI ลองคิดดูสิครับว่าพอยักษ์ใหญ่สองค่ายนี้มารวมพลังกัน มันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วเขาร่วมมือกันยังไง พูดง่ายๆเลยก็คือ Boeing จะเอาแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Foundry ของ Palantir มาใช้ครับ ให้ลองนึกภาพ Foundry เป็นเหมือนสมองกลกลางที่จะดูดข้อมูลจากสายการผลิตทั้งหมดของ Boeing 10 กว่าแห่งเลยนะ มาวิเคราะห์เพื่อหาทางทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น เร็วขึ้น ลดปัญหาคอขวดต่างๆ และที่สำคัญคือ เขาจะเอาไปใช้กับโครงการลับสุดยอดของกองทัพด้วย เป้าหมายของความร่วมมือครั้งนี้มันยิ่งใหญ่มากครับ เขาไม่ได้ตั้งเป้าแค่การปรับปรุงเล็ก ๆ น้อย ๆ นะ แต่มันคือการปฏิวัติเลยทีเดียว ปฏิวัติวิธีการผลิตทุกอย่างตั้งแต่อาวุธ ดาวเทียมไปจนถึงยานอวกาศ ด้วยพลังของ AI และข้อมูล คือเป็นการเปลี่ยนเกมไปเลย โอเค พอเราเห็นทั้งข่าวการเงินที่น่าตื่นเต้น ทั้งดีลความร่วมมือในภาคอุตสาหกรรมแล้วเนี่ย มันกำลังบอกอะไรเราในภาพที่ใหญ่กว่านั้นหรือเปล่า คำตอบก็คือ ใช่ครับ มันกำลังบอกว่าโลกของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล แต่แน่นอนครับ มีโอกาสก็ต้องมีความเสี่ยง มันเป็นของคู่กัน สำหรับ Boeing เนี่ย โอกาสก็คือจะเก่งขึ้น แข่งขันได้ดีขึ้น แต่ก็ต้องลงทุนเยอะนะ แล้วก็ต้องเอาระบบเก่ากับใหม่มาเชื่อมกันให้ได้ ส่วน Palantir ก็ได้ลูกค้าเบอร์ใหญ่มาอยู่ในมือ แต่ก็ต้องเจอกับกฎระเบียบที่ซับซ้อน ส่วนภาพรวมของทั้งวงการเลยก็คือ AI จะกลายเป็นเรื่องปกติ แต่ความท้าทายใหญ่หลวงก็คือจะรักษาความลับของข้อมูลพวกนี้ได้ยังไง ถ้าให้สรุปประเด็นสำคัญจากการวิเคราะห์ทั้งหมดในครั้งนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อมั่นจากยักษ์ใหญ่อย่าง BofA หรือการนำไปใช้งานจริงของบริษัทระดับโลกอย่าง Boeing เนี่ย ทุกอย่างกำลังส่งสัญญาณเดียวกันที่ดังมากๆว่า AI ไม่ใช่แค่เครื่องมือเสริมอีกต่อไปแล้ว แต่มันกำลังจะกลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมที่แท้จริงของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศทั้งระบบเลยครับ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปคิดกันต่อนะครับว่า เมื่อ AI มันทำได้ทุกอย่างขนาดนี้ ตั้งแต่วิเคราะห์ข้อมูลในสนามรบ ไปจนถึงการสร้างอาวุธในโรงงาน มันถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะบอกว่า AI นี่แหละ คือสุดยอดอาวุธในการป้องกันประเทศ ทั้งในวันนี้และในวันข้างหน้า
จริง ๆ แล้วนะดีล Boeing X Palantir ครั้งเนี้ยแบบว่ามันน่าตื่นเต้นมากเลยครับ AI ของ Palantir ไม่ใช่แค่ซอฟต์แวร์วิเคราะห์ข้อมูลธรรมดาธรรมดานะ แต่ถูกนำไปใช้ตั้งแต่สายการผลิตเครื่องบินรบ ดาวเทียม ยันเฮลิคอปเตอร์และยานอวกาศเลย แบบว่าแค่เห็นภาพรวมก็รู้สึกเลยว่า การผลิต Defense Systems กำลังเปลี่ยนไปอย่างมากด้วยการใช้ AI ทำให้ข้อมูลและกระบวนการต่างๆ เชื่อมโยง และวิเคราะห์ได้แบบเรียลไทม์และ Palantir เองอยู่ในช่วงโมเมนตัมที่น่าจับตามองนะครับ แบบว่าเห็นกราฟหุ้นแล้วก็อดคิดไม่ได้ว่าอาจทำ All Time High ได้อีกครั้ง ซึ่งก็ทำให้เห็นว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นแค่ข่าวธรรมดา แต่เป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงเชิงเทคโนโลยีใน Defense Industry จริง ๆ แล้วนะ สิ่งที่น่าสนใจคือความร่วมมือนี้ไม่ได้จำกัดแค่สายการผลิตธรรมดา แต่รวมถึงโครงการลับของกองทัพสหรัฐด้วยทำให้เห็นว่าการทำงานของ AI ในอุตสาหกรรมกลาโหมนั้น ซับซ้อนและมีผลต่อการวางแผนและการควบคุมระบบขนาดใหญ่ แบบว่านี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเลยว่า AI ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีสำหรับธุรกิจทั่วไป แต่กำลังเข้ามามีบทบาทสำคัญในอุตสาหกรรมที่ต้องการความแม่นยำสูงสุด และอาจเปลี่ยนวิธีการทำงานแบบดั้งเดิมได้จริง ๆ อีกอย่างนะครับ การเห็นดีลระดับโลกแบบนี้ก็ทำให้เราเข้าใจภาพรวมของอุตสาหกรรม Defense บวก AI ได้ชัดขึ้น ว่าการผลิต การวางแผนและการควบคุมระบบในอนาคต จะถูกสนับสนุนด้วยข้อมูลและ AI มากขึ้น แบบว่าสุดท้ายแล้วนะ การจับตาดูความร่วมมือระหว่างบริษัทเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมกลาโหมแบบนี้ มันก็เหมือนเราได้เห็นว่า อนาคตของ Defense Industry กำลังถูกเขียนขึ้นใหม่ ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม จริง ๆ นะครับ ถ้าอยากติดตามข่าวดีล AI บวก Defense แบบนี้ หรือเห็นภาพรวมเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมที่เปลี่ยนไป กดติดตามช่องไว้เลยครับ แบบว่าจะได้ไม่พลาดอัปเดตใหม่ๆ และเห็นภาพรวมก่อนใคร แบบนี้แหละครับ เรื่องราวของ Boeing X Palantir และ AI ใน Defense Industry จริง ๆ แล้วมันน่าติดตามมากเลยนะครับ
และอย่าลืมนะครับ คลิปนี้เพื่อการให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน